สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Boss Sky Channel วันนี้ผมจะพามารีวิวรถ CBR 6 5 0 F คันหนึ่งก็แต่งพอสมควรนะสุดผมฉายาคนนี้ก็คือรถใหม่ตลอดเวลาก็คือแบบไปออกทริปไปอะไรรถนี่ใหม่เงาไม่มีฝุ่นเกาะ เดี๋ยวเราไปรู้จักเขาพร้อมๆกันเลยแต่ตะกอดอื่นเลยเขาจอดอยู่ไหนวะนี่นีนี่เจอตัวแล้วแล้ข้างหลังข้างหลังนั้นมันจอดไม่ได้พี่อ๋อไม่เคยมาครั้งแรกนู่นนูไปจอดข้างหลังนู่น

Move fast, move fast. Yeah, I'm sick of peace this. <laughs> yeah, I do just what I do and I hope you let me in, let me in. I'm grateful. Oh yeah. I'm grateful. I'm just I'm stable. I'm just no bad boy. Oh yeah. You know me. If I have lonely but damn i'm going to win. i don't wanna no I want the real stuff. Everybody, listen up. Cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you every side. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rise just like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot, and I'm gonna shoot until yeah. I find Yeah, always do it on well, my own. So I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up. Never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in. Let me in, yeah. ครับรถสภาพโคตเงาเลยเดี๋ยวเราไปเจอกับหน้าเจ้าของกันเลยดีกว่า,าสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับชื่อก้าวครับผมชื่อก้าวรถรถนี่ทำทำอะไรไปบ้างครับ แต่เยอะเยอะเลยนะผมเห็นแล้วและนี่ได้ขับมาบ้างไหมเนี่ยไม่มีรอยอะไรเลยนะไปแค่ตัวนาภูมิแมลงเกาะเต็มหน้าเลยนี่ไม่โดนอะไรเลยสายเอารถยกใช่ครับโอ้มันเงามากเลยอะเรามาเริ่มชิ้นไหนก่อนดีกว่าเพราะมันแต่งแต่งแต่งเยอะมากเลยเอามาเอาข้างหน้าก่อนดีกว่านะอ่าข้างหน้าก่อน่ชีวจำยี่ห้อไม่ได้อ๋อไม่เป็นไรยี่ห้อจำไม่ได้ช่างมัน กสามพันกว่าบาทอันคือคือมันได้ได้อันนี้ด้วยตอนแรกมันจะมีตัวนี้มีตัวปิดฝากระจกอ๋อคือคืออผมไม่ได้ใส่โอเคอ๋อที่อ๋อผมผมเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นมันจะมันจะปิดตรงนี้หมดอ๋อแต่ว่าเราไม่ใส่เนาะเราเราก็มีตัวนี้อีกกระจกเอาเอ๊ะน็อตนี่โดนโดนมาเท่าไหร่ครับตัวละสี่สิบบาทตัวนี่ทิปเลยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไทเทเนียมนะเป็นเป็นสีไทเทชอยโอ้แต่โอ้โหแต่แพงนะเนี่ยแพงนะนะแพงนะและกระจกก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทเพราแต่ว่าโดยรวมโอเคชิโอเคแล้วมีตรงไหนต่อนี่เลยชอบอบโชกชอโชกอันนี้เปลี่ยนมาอันที่สองแล้วอันแรกปิว oh, <no. S 2> อ๋อทำไมมันปิวมัน,มนยึดยังไงครับไอตัวนี้ก็คือมันแค่สวมลงไปเฉยมันมันไม่ได้เป็นทรงนี้นะก็คือทรงตรง,ตรงๆเลยโอ้เรียบเรียบไปเลยอันนี้ก็คือตัวใหม่อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ใช่ก็แล้วมันมียึดกาวยึดอะไรไม่มีเลยมีครับมียึดตรงไหนมีสามเอ็มเนาะสายเขาเรียกอะไรนะ สายลัดอะเอามา้แล้วไม่ใช่มันจะมีสามพิมอยู่ข้างในช่วงนี้เลยโอเคข้อข้อเสียนี่คือข้อเสียคือมีมีไหมมีข้อเสียไหมหรือว่าไม่มันมันก็ได้แค่ข้อเสียอ๋อมันก็ได้แค่สวยแต่ตัวเก่าอะปิวอ๋อตัวเก่าปิวิวเลยงั้นอะไรว่าตัวเก่าก็เอ้ยนี่อีกอันนี้ก็ ABS ทำสีครับอ๋อทำสีใช่มั้งครับทำสีล้อสีล้อนี่โดนมาเท่าไหร่อะอันนี้เพื่อนทอาไว้ประมาณสองพันได้มั้งโอ้โหแล้วก็พ่นอันนี้ด้วยแล้วก็ทำสีล้อด้วย อันนี้พอทราบเบอร์ไหมว่าเบอร์อะไรวายจำไม่ได้พี่จำไม่ได้ใช่มครับเราไปจ่อไว้เฉยนี่กระดาษ้ะนาวกระดาษ้ะนานี่เท่าไหร่เลยตุ๊กติ๊กเกอร์ตัวนี้แพงมากเอ้ยเท่าไหร่เนี่ยอันนี้สั่งทําเองเลยชื่อตัวเองสั่เราเองใช่ใช่เก้าเก้ากรชกรอชรอมาจากกะหรใช่อะไรใช่เป็นประวัติโชคชนอ่ะต่อเลยดีกว่ามือเบรกมือคัทอ่านี้โดนมาเท่าไหร่อันนี้ อันนี้ปรับได้ด้วยปรับได้ครับประมาณพันสองว้าวอันนี้ตัวนี้พันสองแล้วก็มียางหุ้มใช่ใช่มีตัวนี้อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็จไม่ได้เนาะมีตัวนี้ตัวนี้แทนอันนี้มันขายเป็นคู่แต่เราสั่งมาเดียวใช่ผมสั่งผมใส่แค่ค้างเดียวโอ้โหเป็นล้อยลล้มอ๋อช่วยช่วยได้เนาะช่วยได้แข็งปอกเลยเนี่ยแข็งเลยแข็งมากเลยไม่มีกันสะบัดไวตัวลองจะเป็นสีทองอืมตัวนี้เท่าไหร่ครับ หกพันห้านี่แหละ6กพันห้ของขาไม่อันนี้ขาของยี่ห้ออะไรเนี่ยไม่เคยเห็นเลยจำไม่ได้พี่แต่มันัูแข็งเลยนะผมเคยใส่อยู่เป็นของอะไรนะ R s v หรือเปล่าไอ้ที่โอ้แม่งขูดถางออนี่ก็โดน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 ตะลาสบัดแล้วก็ตรงนี้รูดใช่ใช่ตัวเก่าแตกก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้อ๋อแต่ของผมมัน เหมือนไม่ค่อยดีตรงเนี้ยตรงเนี้ยก็โดนถ้าถอดออกมันจะมีรอยอยู่ไอ้ตรงนี้ผมรูดไปอันนี้รูดไหมเคยรูดอยู่อ๋อเคยรูดเออมันก็คงแบบแข็งเนาะมันแบบแข็งมากอืมแล้วก็นี่ขายึดโทรศัพท์ชิวชแปดร้อยแปดร้อยกว่าบาทโอเคดูแข็งดนแข็งแรงโอ้แข็งมากไม่สั่นไม่สั่นอืมแน่นปักพร้อมออกทิปหัวโชกนี่เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนไหมเปลี่ยนอยู่แล้วล่ะใช่ครับตัวนี้โดนมาเท่าไหร่ครับ ตัวไหนอัน,น,นเนี้ยเนี่ยหัวชกเนี่ยอันนี้เดิมอ๋อนี่เดิมเหรอใช่เดิมหมดเลยทำไมของผมมันเป็นสีดำเขาสงสยัยนี่ปีปีใหม่เนาะปีใหม่เออปีใหม่เพราะไฟมันเป็น L E D แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีกันลม้มเออกันลม้มกันลม้ม,ลมอันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้สั่งมาเุื่อเพลิดประมาณไม่เพลิเลยในร้านเนี่ยจำไม่ได้ประมาณสองสองพันได้มั้งใจว่าสามจุดคือสามจุดร้อนชิบหายจไม่อื้อ แล้วก็นี่เลยคุชชิปอันนี้คือขึ้นอย่างเดียวใช่มีลงอันนี้ลงมาเท่าไหร่ครับตัวนี้อันนี้สา <Wow. S 2> มพันสองกิียูสามพันกว่าบาทนโอ้รถเจ็ดตั้งนะถูกกว่าศนะูนย์เนาะศูนย์แม่งขายหกพันแต่ว่ามันไปกับรถปีตัวอารนจะมันจะเปลี่ยนนะใส่ของทยกะอ๋อ นี้ผมไม่เคยลองเลยยี่ห้ออื่นส่วนใหญ่ลองแต่รถตเดิมๆติดรถใช่แล้วก็เกียร์โยงเกียร์โยงโอ้เกียร์โยงนี่หลายรูเลยนี่ซื้อจากพี่ในเฟซมาอ๋อเป็นมือสองอะครับมือหนึ่งมือหนึ่งอ๋อมือหนึ่งใช่ใแล้วก็ได้รูบานๆมาเลยได้มาเลยคือมันปรับระดับได้คืออยากปรับระดับไหนครับรูมันเยอะดีใช่เฟี้ยวๆผมว่าจบเลยตัวเนี้ยอ๋ออันนี้หนักเหรอหนักมากอ่ะอืมแต่ผมว่าดูมันแข็งแรงมากเลยนะ แข็งแรงสุดยอดมีอะไรอีกมีอะไรอีกท้ายท้ายท้ายนี่ยึดอันนี้ยัดป้ายยศมยึดยึดตรงโนี่ใช่นี่ก็แล้วก็ปลท้ายไปในตัวอันนี้ไปเร็วมาแต่งครับไฟเร็วมาแต่งสวยงามนี้ผมก็เคยใส่อยู่ขาดไปแล้วทีนึงอันนี้ท่อนี่ท่อเลยนั้งมันมีท่ออันนี้ลงเลยแปดพันห้าโอได้ได้ถึงนี่เหรอครับใช่ครับตรงเนี้ยตั้งแต่เนี้ยมา ฮีอ่ออีกเกิลผมมีเฟซเขาอยู่เจ้าของเลยเป็นตัวแก่หน่อยนะพ่ออิมโปเออเออคนนั้นแหละโอเคอยู่นะอืมอก็สวยนะผมว่าสวยนะต้นกลางฟนฟมาฟังเสียงเลยดีกว่าเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าเบาๆพอเบาๆเอารอบเบาๆให้มันได้ยินเสียงพอแล้ว แบบนุ่มๆเนาะออกนุ่มๆนิดนึงไม่ได้แบบโวยวายกระแทกสวยงามตามท้องเรื่องมาดูเลขไม่นะสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งพันรถใช้งานครับไม่เยอะธรรมดาของผมสี่หมื่นแล้วใช่ไหมไอตัวตัวสองพันสิบห้าอันนี้ปีปีปีเท่าไหร่ครับปีเท่าไหร่ครับสิบมั้งอ๋อปีสิบแปดโอเคก็คือซื้อออกมาก็คือใช้คันนี้ทํางานทุกวันใช้งทุกวันใช่ไม่ก็จะเยอะหน่อย แต่ก็ดูแลดีนั่งเงาผมว่าเงาอ่ะใช้น้ํายาอะไรดีวะน้ํายาที่ผมบอกอ๋อที่ที่บอกใช่กระป๋องแตนผมจำยี่ห้อไม่ได้อ่ะอ้มคือมันเงาจริงนะไม่รู้ดูจากในกล้องแล้วมันจะดูภาพเป็นไงแต่ดูของจริงแม่งสดมากคือแบบแม่งสดเลยถ้าปุ่นเกาะมันจะเช็ดออกง่ายอืมเนี่ยแบบมันลื่นเนี่ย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 สัมผัสแล้วมันเหมือนแบบมันลื่นๆเอาน้ําเทก็เป็นแบบหยดๆเลยเนาะไม่มาแบบเกาะอืมนั่นแหละใช่มันก็โอเคนะ ผมว่าเวิร์กโดยรวมแล้วภายในไม่มีหมกไม่มีครับกองกล่องอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยไมม่ีเดิมเดิมทุกอย่างทำไมรถแต่งแรงชอบหมกกันไม่รู้ดิเราอมอ๋อเรเดิมเดิมแล้วอ๋อแล้วที่ที่ผมขับขับแล้วไฟมันแลบพกคลิกชิปเลยแน่เลยใช่ครับใช่อ๋อพกคลิกชิปเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ผมเวลาต่อแก่ผมไม่ได้ติดชิปเตอร์นะคือผม เปิดแล้วสับคัดออกโอ้แล้รอบไป้อแต่เห็นบางจังหวะไฟมั่งแลบออกด้วยยิงทุกเกียร์พี่เออคือปั้งปั้งเลยเราไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมมาจากคลิปชิปเลยใช่เดูดีดีหรือว่ามีแต่คนเงเออทำไมสับเกียร์ไฟออกเออจริงมันต้องจูนมั่งอ่ะอแต่อาจจะเป็นเพราะฟลิปชิปน่าจะใช่น่าจะฟลิปชิปส่วนนะใช่ผมก็ว่าน่าจะมีส่วนเราซื้อแกงก็ไม่หม มไม่น่าเชื่อถือเลยกว่นเนี้ยโอเคครับดูรวมๆล้วมันดูแบบไม่ลกอ่ะผมว่ามันไม่ลกอ่ะแต่งแบบโอเคเดี๋ยวมันมีใส่เพิ่มอยู่ประมาณ2จุดอะไรมางเลยาจะจะเป็นแฟรลิงตรงนี้อ๋อของโทอิใช่ครอบท้ายครอบท้ายใช่ประมาณนั้นแหละแฟรลิงข้างก็ต้องโทอิแม่งโทอิดังในเรื่องหกฆาสวนเลยโอเค โอเเคดี๋ยวรู้จักเลยเจ้าของรถหนักใจนี่นี่นี่เราต้องมาต้องรู้จักแล้วมีมีเฟสไหมเดี๋ยวผมทิ้งเฟซไว้ให้การรัตนาพงศ์ครับเออนี่ทิ้งไว้ให้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้โสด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 ขอได้ข่าวว่าล่าล่าสุดมีผู้ชายมาติด ทำไมไม่ให้เฮียเขาเลี้ยงหน่อยยไม่ไหวโหนานๆเราก็แค่บริการเขาดีๆดูเขาโทรมาเดี๋ยวโอ้โแล้วแบบตกใจอะไรวะเห็นอย่างนี้มีเเฮียมาติดต่อนะครับติดต่อคโอ้นนะ่าโอุ้งได้ตัวพันแล้วนะเฮียเขาจะเลี้ยงเนี่ยมีวัสนาแล้วก็โง่นีก็คือออกแค่ที่ตอนแรกผมขับ25ปี2017 มีรูปไหมมีรูปรถเก่าๆเออเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้ผมนะได้ได้ขับ R15 ไปออกทริปครั้งเดียวที่นครนายกโดนทิ้งเปลี่ยนเลยกลับมาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแล้ว R15 นี่ขับได้กี่วันครับเป็นเดือนไหมเจ็ดเดือนเอเจ็ดเดือนโอ้ยกับเร็วละของแต่งหมดเยอะคันนี้โอ้โหต้องอยากเห็นแล้วว่ะมีรูปไหมมีมีเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งรูปมาดูหน่อย ก็คือพออาสิาึกกลับมาเปลี่ยนเลยใั่นี้สดผ่อนอันนี้ผ่อนครับผ่อนมือใช่ซื้อมือหนึ่งเนาะเอาใช่มือหนึ่งตอนแรกผมไปดูมือสองแล้วเครื่องที่อยู่ไม่ผ่านก็เลยกลับมาพรอว่าเอามือหนึ่งไปเลยจบเออจบจริงมือหนึ่งอ่ะพังก็พังที่มือเราใช่ก็คิดว่าเอาแค่ตัวเองผ่อนไหวพออืมไม่ต้องแบบห้าปีใช่ห้าปีครับห้าปีประมาณเอาแค่ไหวห้าพันกว่าบาทสี่พันห้าพันกว่าบาทประมาณอันนี้ผ่อนอยู่ประมาณห้าพันนิดๆิดอ่าห้าพันใช่ใช่ห้าพันิดนิด โดยรวมแล้วก็ก็ประมาณนี้แหละของแต่งไม่มีอะไรมากอ่ะเต็มเต็มถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boss Style Channel ด้วยนะครับลองคลิปผมบ้างคณดูหลังสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ก้าวก็รอชอกรีชายไปแล้วบ๊ายบาย